ดีครับวันนี้ผมจะพาแนะนำนะครับแนะนำวิธีการเปลี่ยนกันโคลงของ Vios รุ่นปี 2008 นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อตอง 5 นะครับ ซื้อมาในราคา 450 บาทต่อข้างนะครับ คู่ละ 900 บาท อันนี้คือของเก่าที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวรอเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งนะครับ อันดับแรกก็ต้องถอดล้อก่อนนะครับ ถอดล้อขึ้นแม่แรงแล้วก็ถอดล้อครับ
ใช่บ่คุย
นี่นะครับตัวนี้นะครับมันหลวมครับมันวิ่งไปมันเสียงดังนะครับมันเสียงดัง ใช้ประแจบล็อกนะครับเบอร์ 17 นะครับ ด้านในมันจะมี ประแจหกเหลี่ยมนะครับประแจ L ขนาด 6 มิลนะครับกันหมุนตาม นี่ครับเครื่องมือ ตอน ขึ้นแม่แรงนะครับต้องใส่3ขาตั้งไว้นะครับเพื่อความปลอดภัย แล้วก็จะมีแม่แรงอย่างน้อยๆต้อง2จุดนะครับเพื่อความปลอดภัย มาดูการถอดเลยครับ
พอแล้ว ตัดต่อ
เป็นว่าเรียบร้อยครับนี่ครับ แล้วก็เราใช้ประแจบล็อกกวดขันให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ ประกอบล้อนะครับ ประกอบล้อเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนกันโคลงของรถวีออสรุ่นปี 2008 ครับ